บอกผู้หญิงคนนั้นซะว่าฉันสอนเพชรไม่อยู่
ไม่อยู่
เออ
แล้วจะไปไหน
อยู่ข้างใน
เอาจัดไปเดี๋ยวจัดการให้
เออ โอเคขอบคุณมาก
เขาเป็นใครเนาะเขามาจากไหน ใครมาทำอะไรยังไงทำไมก็ไม่รู้
ยังจำได้ไหม จำได้หรือเปล่า
เอ้า
ยังจำได้ไหม จำได้หรือเปล่า
จิ้มน้ำจุ่มแล้วมาจุ่มน้ำจิ้มก็จิ้มน้ำจุ่มก็มาจุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มก็มาจุ่มน้ำ
โอ้ยไอ้ เหี้ยจะร้องเจ้าตีร้องมั่วเจ้าของเพลงก็อยู่ข้างหลัง
กะโหลกบุกไปแล้วมั้งมึงตีอะไรขนาดนั้น
ก็กูเห็นเขาร้องเลยกูจำมามั่ง
จังไร มาไงเนี่ย
เอาก็เดินมานะสิ
โอ้โหรู้แล้วเดินมาสวยมากเลยสวยจริงเลย นี่กูชมมึงสวยกิ๊บหายไม่ได้เข้าโรงแรม
ก็มึงมาแต่งหน้าต้องตูทำไมขยัน
โจ๊กกับเพียงนิดเพียงนิดทำปัดโจ๊กกับเพียงนิดเพียงนิดทำปัดแน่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  ตอแหลตะบัด แต่ก็สวยดี
ดีนะกูยั้งทันนะไม่งั้น
อะไร
ฟาดหน้ามึงแล้วเนี่ย
ชุดอะไรเนี่ย
ชุดแฟชั่น
ชุดแฟชั่น เจ็บหายแต่งชุดเห็นเป้าเลยมึงเนี่ยนะ
เห็นเป้าอะไร
เห็นเป้าวะเตี้ยชุดดีๆก็ไม่ใส่มาหาใคร
ปะ มันเป็นแฟชั่นไงมาหาพี่สอนเพชร
มาหาสอนเพชร
อยู่เปล่า
มึงรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูไปรายงานก่อนชื่ออะไรนะใครมานะ
โสพิษ
โสภิตมาหา
โสพิษ
สอนเพชรแย่แล้ว
ว่าไงวะ
ทำไม
โสภิตมาหา
โสพิษ
อ่ะไม่ใช่ลำพึงเว้ย
มาหา
ถ้าโสพิษเนี่ย
ให้เข้าไหม
โจทย์หนักเลยบอกว่าฉันไม่อยู่
ไม่อยู่
เออ
โอเคเดี๋ยวจัดการให้
อย่าลืมนะบอกว่าฉันไม่อยู่
โสภิต
โสพิษมา สวยแล้วโสพิษมาแล้ว
แย่แล้ว
ทำไมพี่มีอะไรหรือเปล่าฮะเป็นอะไรใครเป็นอะไรไหนบอกฉันสิฉันตกใจนะเนี่ยพี่พูดแค่แบบว่าไงอะไรแย่ไม่แย่วะ
นี่
ตายหาไปแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ต้องยิงเป้า
สัตว์ด้วยพี่ทีนอยู่ดีไหมเนี่ย
ไป
หมายเลขที่มึงเรียกไม่สามารถใช้บริการทางเพศได้
เฮ้ยพูดอะไรเนี่ยน่าเกลียด
ติดต่อไม่ได้
อ้าวแล้วไปไหนอ่ะ
เอางี้แล้วกัน มันให้มาบอกว่ามันไม่อยู่แต่ตอนนี้มันอยู่ข้างในรีบไปเลยเล่นไวๆเข้าแม่กูเริ่มนอนดูลิเกแล้ว
ทำไม แม่เขาอยากแบบว่าอยากพักผ่อนไปด้วยไงดูไปด้วยเพลินๆอ่ะ
เขาดูหามรุ่งหามค่ำมีลิเกหลายคืนหลายคณะ
เฮ้ยดูยันเลิกไง
เจ้าหน้าที่ลดเสียงนะครับขอความกรุณาเพิ่มเสียงไมค์น้องซันด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ลดเสียงฝากด้วยว่าเพิ่มเสียงไมค์น้องซันนิดหนึ่งนะฮะ
เรื่อง เฮ้ย ไอ้สอนยากมานี่
อะไร
บอกว่าไงบอกว่าไง
ไม่อยู่ไง
ฉันเอาอะไรตีหัวเนี่ย
ไม่อยู่ แล้วเข้ามาได้ไง
ก็ค่อยไล่ไปก็บอกให้ไล่ก็ไล่เขาไปหาไงนะ
ไอ้
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวก่อนเขาหกล้มอะไรโขกหัวเขาเนี่ย
นั่นน่ะสิเจ็บหมดเลยเลือดออกไหมเนี่ย
รู้เรื่องเปล่านะ
มันก็งี้แหละ มันช่วงกำลังโต
โอ้ย
แหมกำลังโตอวดตะกิตัก
เฮ้ย
โอ้อวดน่าดูแต่ไม่มีให้อวดนะแต่พูดไปงั้นแหละ
หน้าหนาวก็อย่างนี้แหละ
พี่เคยบอกเลยใช่ไหม
แม่ยืนทำไมข้างหน้าว่างมานั่งข้างหน้าเร็ว
ว่าตอนเนี้ย พี่กับรำพึงเป็นแฟนกัน อีกอย่างเราโตขึ้นเราไม่ใช่เด็กแบบเมื่อก่อนอยู่ๆเข้าไปแล้วผู้ชายทั้งสามคนเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เขาจะมองยังไงเราเป็นผู้หญิงคนเดียวเนี่ย
ฉันไม่ซีเรียสเลยพี่ พี่มัดรวม3 คนแล้วพุ่งมาทีเดียวฉันก็รับได้
จะบ้าเหรอ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นขอพี่ก่อนก็แล้วกัน
ไป พูดประชดด้วย
เขาทำไม่เป็นหรอกเขาไม่ชอบ
อ๋อ มึงรู้ได้ยังไงใช่ พูดอย่างนี้ได้ยังไงเสียหมด ดูถูกอาเกินไปแล้ว
ดูมาดแมนขนาดนี้
จะบอกให้นะไม่อยากจะคุยหรือมึงจะลองกูบอกไว้เลยตั้งแต่2 ทุ่มยันตี 5
โอ้ยไม่พักเลยเหรอ
ว่ากูจะขึ้นเตียงได้
โถคุยทำไมเนี่ย
สุขภาพไม่ค่อยดี
วันนี้ฮะ
คุยความแก่ตัวเอง
กลับไปเถอะพี่ขอร้องถ้าคนอื่นเขาเห็นเนี่ยมันจะเดือดร้อนมันดูเราเป็นผู้หญิงแล้วมันมาห้องผู้ชายมันดูดีตรงไหนกลับไป
อีกแล้ว ปฏิเสธตลอดเลยซันวันนี้ถ้าปฏิเสธแล้วว่าจะบอกเลยนะว่าเดี๋ยวจะเสียใจนะพี่ไม่อยู่หลายคืนเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกเสียใจ
วันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก วันไหนสำนึกแล้วเธอจะเสี
โอ้โห
ยใจ ได้แค่นี้
เออ
อยากบอกให้รู้ว่าให้รีบเลยให้รีบเลย
โอ้
กลับ ไป
เขาไม่สน
พี่ไม่ชอบ
ใช่
พี่มีแฟนแล้วพี่รักเดียวใจเดียว
แค่ขอจับมือหน่อย
จับมือแล้วไปเลยนะ
ได้
มึงจะชอบก็ชอบที่ผายเดี๋ยวตลาดนัดมาตั้งต้อง
อ้าว
จับสิ
เลิกอีก
จับสิ
อ่ะ
จับสิ
โอ้โห
ไป
นี่ที่เห็นเมื่อกี้
หวาดเสียว ทำไม
ที่เห็นเมื่อกี้ พยายามดึงมือน้องซันออกนะซันมันจะจับแต่กูไม่ให้จับ
อ๋อเข้าใจผิดภาพมันจะตามน้องตาจะร้าย
เออพี่อะวิถีชีวิตน้องซันก็เลย
มือไว
ไป กลับไป
จับสิจับสิจับสิ ก็ยังไม่ต้องใจเลย พี่ไม่ต้องเอามือ
โอ้ย
พี่ไม่ชอบ
ซันให้พี่จับพี่ น้องไม่รัก ไม่ต้องกลัว รับรอง
ระวังระวังระวัง
พี่ไม่ชอบ
พี่จับพี่
โอ๊ย ไป
เฮ้ยผักระวังระวังประคองหน่อยประคองหน่อย
พี่ไม่ชอบ
เฮ้ย
ไป
ไปนั่งโรงพยาบาลไปนั่งโรงพยาบาล
ไม่ชอบอ่ะ
เอา อีเหี้ย
อะไร อะไรอ่ะ
ไปแล้วไปล้ม
อ้าวรับรางวัลก่อนเดี๋ยวค่อยติดกางเกงอ่ะจะเอาไหมรางวัลอ่ะ
สันดาน กางเกงยางยืดก็ไม่บอก เอา
โต ทำไมกางเกงในไม่ใส่ ฮะไป
อ๋อ
เขาพูดอะไรเปล่าวะ
หนูด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อมาบ่อยนะขอบคุณมากพ่อที่ใจดีนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
เขาบอกว่ามาบ่อยได้บ่อย
มารับรางวัล
แกมีแบงค์เยอะแกมีแบงค์เยอะ
ทุกคนเลยทุกคนเลย ไอ้หารูปร่างไม่น่ามีตังค์เลย
ขอบพระคุณมากนะไอ้